การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสองก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเคล็ดวิชาโคตรเกรียนด้วยนะครับและสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ เฮ้อคิดว่าตำแหน่งหัวหน้าสมาคมมันเจ๋งมากนักใช่ไหมล่ะพวกคุณต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งนะว่าคุณชายจัวน่ะเป็นถึง พอแล้วอาจารย์ฉางกวน ขอโทษครับคุณชายจัวผมลืมตัวไปนิดหน่อย คะคุณชายจัวได้ยินว่าก่อนหน้านี้ไม่นานพันธมิตรมอบตำแหน่งให้กับแม่ทัพอายุน้อยผู้เก่งกาจคนหนึ่งหรือว่าจะเป็นคุณ เออแม่ทัพจัวผมไม่ได้พูดนะเขาเดาออกเอง ก็ว่าทำไมถึงได้เก่งขนาดนั้นเขาคือแม่ทัพของพันธมิตรบูนี่เอง มิน่าถึงได้ปฏิเสธตำแหน่งหัวหน้าสมาคมบูเพราะมีตำแหน่งที่ใหญ่โตกว่าแล้ว ฉันนี่มันโง่จริงๆเมื่อกี้กล้าพูดจาเสียดสีแม่ทัพจัวไปได้ยังไงโชคดีที่แม่ทัพจัวเป็นคนใจกว้างไม่เอาเรื่องกับฉัน เอาเถอะ จบเรื่องแล้วผมทำเรื่องที่สัญญาไว้เสร็จลุล่วงแล้วนะอาจารย์ชางกวนไปละ คุณชายจัวเดี๋ยวก่อนเรามีเรื่องอยากจะขอร้องให้คุณช่วย ถ้าแม่ทัพจัวยอมช่วยแล้วก็การสำรวจดินแดนลับจะปลอดภัยมากขึ้น หืมเรื่องอะไรครับ พวกเราได้รู้เรื่องราวของดินแดนลับจากตำราโบราณที่มีคนทิ้งไว้และของสิ่งนี้ก็ได้มาจากที่นั่น ตำรากล่าวไว้ว่าข้างในดินแดนลับอันตรายอย่างยิ่งผมจึงอยากจะขอร้องให้แม่ทัพจัวไปร่วมสำรวจดินแดนลับด้วยกันและหยกชิ้นนี้คือของตอบแทน ก็ได้ผมตกลง ในดินแดนลับมีของวิเศษเหรอเพื่อเพิ่มพลังให้มากขึ้นโดยเร็วเราก็ควรจะไปสักครั้งเหมือนกัน วันต่อมา ทำไมไม่เข้าไปอีกล่ะครับ แม่ทัพจัวมันลงอาคมปิดผนึกไว้พวกเราเชิญปรมาจารย์เปี้ยนสินแสที่มีชื่อเสียงของสวีโจมาแล้วเขาจะปลดผนึกให้ ฮึ ของกากากแค่นี้ก็ต้องเชิญคนมาปลดให้ยุ่งยากด้วยหรือไง สามหาว ปรมาจารย์เปี้ยน อาคมนี้ลึกลับซับซ้อนแม้แต่ฉันยังเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างแกกล้าพูดดูถูกมันได้อย่างไร ซับซ้อน <laughs> อาคมชั้นต่ำแบบนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนแค่หนึ่งวิเราก็สร้างได้เป็นหมื่นแล้ว ไอเด็กหน้าเหม็นแกไม่ยอมรับใช่ไหมแกนี่มันวอน ใจเย็นก่อนครับ ท่านผู้นี้เป็นแม่ทัพของสมาคมบูผมเชิญเข้ามาเพื่อร่วมสำรวจดินแดนลับโดยเฉพาะทั้งสองท่านอย่ามีเรื่องกันเลยนะครับ <laughs> เดิมทีนายน้อยต้องการจะล่อพวกจอมยุทธนาโง่ให้มาติดกับดึงเลือดและพลังงานของพวกมันมาปลดผนึกสมบัติเราดันมาเจอต่อซะได้ เป็นแม่ทัพของสมาคมบูงั้นเหรองั้นเรื่องนี้ก็ให้มันแล้วไปแล้วกันทุกท่านถอยไปสักหน่อยฉันจะเริ่มปลดผนึกแล้ว มังกรเล้นลับแสนปีหนึ่งเท้าทะยานฟ้าหนึ่งเท้าเหยียบภูเขาแปดทิศผสานอาคมปรากฏ เอ๊ะปรมาจารย์เปี้ยนเก่งจริงๆทำแค่นี้ก็ดึงอาคมที่ซ่อนอยู่ออกมาได้แล้วไม่เสียแรงที่เชิญมาไม่อย่างนั้นพวกเราคงเข้าไปไม่ได้ ฉันพอมีความรู้เกี่ยวกับอาคมอยู่นิดหน่อยอาคมนี้มีทั้งหมดสิบสามชั้นทับซ้อนไปเรื่อยๆลึกลับมากจัวผู้ฝานกล้าพูดได้ยังไงของแค่นี้ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยในตอนแรกมึงบอกไม่มีใครรู้เลยวะ ปรมาจารย์เปลี่ยนต้องใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่ถึงจะสามารถปลดผนึกได้ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละ เพื่อไม่ให้ใครเข้าไปได้อาคมปิดผนึกนี้นายน้อยสร้างทัพเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น แก้ไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้นหรอกอีกอย่างตอนนี้นายน้อยกำลังสร้างอาคมเวทสังเวยใหญ่ยังต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งชั่วโมงคงเสร็จพอดี หนึ่งชั่วโมงฉันไม่มีเวลารอมากขนาดนั้นหรอกนะ ฉันจัดการเองก็แล้วกันแค่หนึ่งวินาทีก็พอแล้ว จัวปู้ฝานจะทำอะไรนะเขาคงไม่ได้คิดว่าตัวเองสามารถปลดผนึกได้หรอกใช่ไหม ขนาดปรมาจารย์เปี้ยนยังบอกว่าต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงเขาบอกว่าตัวเองสามารถใช้แค่หนึ่งวินาทีบ้าหรือเปล่าช่างเถอะให้เขาทำไปสิฉันอยากเห็นคนหน้าแตก ปรมาจารย์เปลี่ยนอย่าโกรธไปเลยนะครับแม่ทัพจัวมีความสามารถตั้งแต่อายุยังน้อยจึงมีความมั่นใจมากไปหน่อยอย่าได้ถือสา ทำไมฉันต้องโกรธหืม ฉันก็รอดูอยู่ว่าถ้าเขาปลดผนึกไม่ได้เขาจะทำหน้ายังไง เอ๊ะอะไรกันนี่มัน ปะเปิดแล้วจัวปู้ฝานเปิดผนึกได้ในหนึ่งวินาทีจริงๆด้วย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ล้อกันเล่นหรือไง เรายังไม่ทันทำอะไรผนึกก็โดนไอ้จัวปู้ฝานนี่ทำลายไปแล้วอย่าบอกนะว่ามันก็เป็นคนของนายน้อย สมแล้วที่เป็นแม่ทัพจัวอายุน้อยอนาคตไกลของพันธมิตรบูไม่เพียงมีพลังการต่อสู้ชั้นสูงแต่ยังมีความรู้ความสามารถด้านอาคม ถ้ารู้อย่างนี้เราคงไม่ต้องเชิญปรมาจารย์นั่นมาหรอกจัวปู้ฝานนี่แหละขาใหญ่ตัวจริง ไม่คิดเลยว่าจัวปู้ฝานจะรอบรู้ขนาดนี้ฉันดูถูกเขาไปได้ยังไง มีจัวปู้ฝานอยู่ปรมาจารย์แก่นั่นก็หมดประโยชน์แล้วสิท่านจัวปู้ฝาน ดินแดนลับเปิดแล้วเข้าไปกันเถอะ ไอ้คนพวกนี้เปลี่ยนหน้ากันไวจริง ไอ้พวกบ้าดีใจไปก่อนเถอะอีกเดี๋ยวก็จะถึงเวลาตายของพวกแกแล้ว เครื่องเส้นเข้าไปแล้วนายน้อยที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของท่าน หืมดวงจิตเมื่อกี้มันหรือว่า นายน้อยเครื่องเส้นเข้าไปก่อนแล้วครับ ไม่เป็นไรอาคมบูชายันใหญ่เตรียมไว้เสร็จแล้วใช้แผนเดิมชิงมู่ ทุกคนดูนั่นข้างในมีตำหนักแถมยังไม่มีอาคมป้องกันอะไรเลยด้วยโชคดีแล้วพวกเรานี่น่าจะเป็นตำหนักเจียหลานที่ตำราโบราณกล่าวถึง ใหญ่ขนาดนี้ข้างในต้องมีของดีเยอะแน่รวยเละ ดูภายนอกหรูหราสวยงามก็จริง แต่ภายในแพ้ไอชั่วร้ายเข้มข้น ขุนชายจัวตำหนักนี้ไม่มีอาคมป้องกันใดๆพวกเราเข้าไปตรวจกันเลยไหมครับ เอาสิไปดูด้วยกัน อยากจะเห็นนักว่าข้างในมีอะไรรออยู่ ว้าว อาวุธวิเศษมากมายเต็มไปหมดแถมยังมีสมบัติเป็นกอง ฮ่าฮ่าฮ่าฉันรวยแล้ว ไม่คิดเลยว่าผ่านมานานขนาดนี้อาวุธพวกนี้กลับไม่เสียหายไปตามกาลเวลาพวกเราโคตรโชคดีเลย หยุดนะอย่าแตะต้อง ไม่ทันแล้วเปิดใช้งานอาคม แย่แล้ว อ่านี่มันอะไรกันฉันฉันขยับไม่ได้อะอาคมนี้มันกำลังดูดเลือดเนื้อของพวกเราไป ปะปรมาจารย์เปี้ยนเป็นคนทำไอ้สันเลวนี่มันวางแผนลอบทำร้ายเรา ฮ่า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 อาคมใหญ่นี้เตรียมไว้เพื่อพวกแกโดยเฉพาะในเวลาแค่หนึ่งการทูบพวกแกก็จะแห้งแกะเป็นปลาแดดเดียว หืมไม่จริงทำไมแกยังยืนอยู่ได้อาคมเริ่มทำงานแล้วแท้ๆ หืมของเล่นเด็กอย่างนี้น่ะเหรอคิดจะเอามาดูดเลือดเนื้อฉัน ฉันจะยืนให้ดูอยู่อย่างนี้แหละดูดได้ก็เอาไป คุณชายจัวไม่เป็นไรดีจริงๆคุณชายจัวเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเราคุณชายจัวพวกเราจะรอดหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว จัวปู่ฝานตอนอยู่ข้างนอกฉันก็แค่เก็บซ่อนพลังไว้แกคงไม่ได้คิดว่าฉันจะสู้แกไม่ได้จริงๆหรอกนะ ฉันจะทำให้แกกลายเป็นคนตากแห้งคอยดูซะ